รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้กำหนดให้รัฐต้องดำเนินการคุ้มครองและรักษาประโยชน์ของเกษตรกรเพื่อส่งเสริมการรวมกลุ่มในรูปแบบของสภาเกษตรกรให้เกิดความเข้มแข็งและสนับสนุนสิทธิและการมีส่วนร่วมของเกษตรกรในการกำหนดนโยบายรวมทั้งการวางแผนการพัฒนาเกษตรกรรมอย่างเป็นระบบอันเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้นทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมืองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต่อมารัฐได้ตรากฎหมายเรียกว่าพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในรูปแบบขององค์กรพิเศษที่ประกอบด้วย สภาเกษตรกรแห่งชาติและสภาเกษตรกรจังหวัดเพื่อให้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเกษตรกรสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติมีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบงานด้านธุรการและทำหน้าที่เป็นเลขานุการของสภาเกษตรกรแห่งชาติ และมีสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดทำหน้าที่ในส่วนของเลขานุการของสภาเกษตรกรจังหวัดและอำนาจหน้าที่อื่นๆตามที่กฎหมายบัญญัติ
หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับองค์ประกอบสำคัญทั้ง สี่ องค์ประกอบของสภาเกษตรกรแห่งชาติกันไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกลงในแต่ละส่วนนะครับว่าจะมีอำนาจหน้าที่ที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง ไปดูพร้อมกันครับ
สภาเกษตรกรแห่งชาติประกอบด้วยสมาชิกดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดเป็นสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติโดยตำแหน่งจะมีทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด คน สอง ตัวแทนองค์กรเกษตรกรด้านพืชด้านสัตว์ด้านประมงและด้านเกษตรกรรมอื่นๆจำนวน สิบหก คน โดยมาจากการเลือกของสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติประเภทประธานสภาเกษตรกรจังหวัด สาม สมาชิกผู้ทรงคุณวุฒิโดยเลือกจากผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ด้านเกษตรกรรมจำนวน เจ็ด คน โดยสภาเกษตรกรแห่งชาติมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ คือเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อกำหนดนโยบายการส่งเสริมและการพัฒนาความเข้มแข็งแก่เกษตรกรและคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรมเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อกำหนดแนวทางการส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยเสริมสร้างความร่วมมือและประสานงานกับภาครัฐและเอกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ เสนอข้อมูลต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อกำหนดนโยบายเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมให้ความเห็นต่อนโยบายกฎหมายหรือข้อตกลงที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งการอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในระยะยาว องค์ประกอบของสภาเกษตรกรจังหวัดกำหนดให้มี หนึ่ง สมาชิกที่ได้รับการเลือกตั้งจากเกษตรกรเป็นผู้แทนเกษตรกรจำนวนอย่างน้อย สิบหก คน สอง สมาชิกผู้ทรงคุณวุฒิเลือกจากผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านเกษตรกรรมจำนวน ห้า คน โดยมาจากด้านพืช ด้านสัตว์ และด้านประมง อย่างน้อยด้านละหนึ่งคน
โครงสร้างสภาเกษตรกรจังหวัดตรัง และการขับเคลื่อนงานของสภาเกษตรกรจังหวัดตรังประกอบด้วย หนึ่ง สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตรัง สอง คณะทำงานด้านต่างๆ สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตรังประกอบด้วย หนึ่ง นายณัฐพรสินชัยประธานสภาเกษตรกรจังหวัดตรัง สอง นายมนิตวงศ์สุริรัตน์รองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดตรังคนที่หนึ่ง สาม นายสัทธาเทพ กาหยี รองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดตรังคนที่สอง สี่ นายใจดีคงบันสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตรังเขตอำเภอนายง ห้า นายปรีชาขาวดีสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตรังเขตหนึ่ง อำเภอปะเหลียน หก นายบรรยงศักดิ์ทองปานสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตรังเขตสอง อำเภอปะเหลียน เจ็ด นายศิววงศ์นวลสุวรรณสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตรังเขตสอง อำเภอเมือง แปด นายปรีชามีสุขสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตรังเขตหนึ่ง อำเภอย่านตาขาว เก้า นายอนวัฒน์รอดพันธ์สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตรังเขตสอง อำเภอย่านตาขาว สิบ นางสาวกันวราสิทธิศักดิ์สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตรังเขตอำเภอรัศดา สิบเอ็ด นายเที่ยงชุมอักษรสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตรังเขตหนึ่ง อำเภอวังวิเศษ สิบสอง นายณรงค์เพชรสวัสดิ์สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตรังเขตสอง อำเภอวังวิเศษ สิบสาม นายธันวาทองแท่นสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตรังเขตหนึ่ง อำเภอกันตัง สิบสี่ นางสาวกมลศรีพลบุญสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตรังเขตหนึ่งห้วยยอด สิบห้า นายบุญเชษฐ์ลิ้มชุ่นสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตรังเขตสองห้วยยอด สิบหก ว่าที่ร้อยตรีโชติรัตน์ชุมสกุลสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตรังเขตอำเภอหาดสำราญ สิบเจ็ด นายดำรงสินชัยผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืช สิบแปด นายสวงพรหมบุญทองผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืช สิบเก้า นายถวิลมั่งนุ้ยผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืช ยี่สิบ นายทวีเพ็งพาจรผู้ทรงคุณวุฒิด้านปศุสัตว์ ยี่สิบเอ็ด นางเย็นจิตแซ่เลียวผู้ทรงคุณวุฒิด้านประมง
สภาเกษตรกรจังหวัดมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ พัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่เกษตรกรและองค์กรเกษตรกรภายในจังหวัด ประสานนโยบายและการดำเนินงานระหว่างองค์กรเกษตรกร เกษตรกร สถาบันวิจัย สถาบันการศึกษา และหน่วยงานของรัฐ ส่งเสริมและสนับสนุนการรวมกลุ่มขององค์กรเกษตรกรในรูปแบบต่างๆ เสนอแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัดต่อสภาเกษตรกรแห่งชาติ เพื่อบูรณาการเป็นแผนแม่บท เสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไป เสนอนโยบายและแนวทางในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรกรรม รวมทั้งราคาผลผลิตทางเกษตรกรรมที่ไม่เป็นธรรมต่อสภาเกษตรกรแห่งชาติ
คณะทำงานสภาเกษตรกรจังหวัดตรังประกอบด้วย ห้า คณะได้แก่คณะทำงานด้านกิจการสภา คณะทำงานด้านพืช คณะทำงานด้านปศุสัตว์ คณะทำงานด้านประมง และคณะทำงานด้านเกษตรกรรมอื่นๆ ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ ดังนี้ หนึ่ง รับฟังปัญหาความต้องการและแนวทางพัฒนาจากทุกภาคส่วน สอง ศึกษาและวิเคราะห์สภาพปัญหาสถานการณ์ด้านการผลิต การแปรรูปการตลาด ต้นทุนรายได้ รวมทั้งนโยบายกฎหมายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สาม จัดทำยุทธศาสตร์ข้อเสนอเชิงนโยบาย เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ สี่ ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรและองค์กรเกษตรกรได้ทราบถึงนโยบายแผนพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัดและการดำเนินงานของสภาเกษตรกรจังหวัดตรัง ห้า จัดให้มีระบบฐานข้อมูลและการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผลงานการวิจัยและองค์ความรู้เกี่ยวกับการผลิตผลผลิต การแปรรูปผลิตภัณฑ์เกษตรกรรม รวมทั้งการตลาดทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ หก ประสานการดำเนินงานกับเกษตรกรองค์กรเกษตรกรและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เจ็ด จัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานเสนอต่อสภาเกษตรกรจังหวัดตรัง แปด ปฏิบัติหน้าที่อื่นใดตามที่สภาเกษตรกรจังหวัดตรังมอบหมาย
หลังจากที่เราได้รู้จัก สอง องค์ประกอบสำคัญ นั่นก็คือสภาเกษตรกรแห่งชาติ และสภาเกษตรกรจังหวัดกันไปแล้ว ยังมีอีก สอง องค์ประกอบที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน เป็นอะไรบ้างนั้นไปดูครับ
องค์ประกอบที่สามคือสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ เรียกโดยย่อว่า สกช มีอำนาจหน้าที่ดังนี้ รับผิดชอบงานด้านธุรการ และทำหน้าที่เป็นเลขานุการของสภาเกษตรกรแห่งชาติ รวบรวม ศึกษา วิจัย พัฒนา และวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวกับการดำเนินงานของสภาเกษตรกรแห่งชาติ สภาเกษตรกรจังหวัด สำนักงาน และสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรและองค์กรเกษตรกรได้ทราบถึงนโยบายแผนแม่บทและการดำเนินงานของสภาเกษตรกรแห่งชาติ รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรและองค์กรเกษตรกร จัดให้มีฐานข้อมูลทะเบียนเกษตรกรและองค์กรเกษตรกร ระบบข้อมูลและการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการเกษตรและกิจการอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งในด้านการบริหารจัดการ การวิจัย การผลิต การแปรรูป การตลาด และราคา ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ องค์ประกอบที่สี่คือ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด หรือ สกจ สังกัดสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ มีที่ตั้งสำนักงานอยู่ในทุกจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด รวมกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ รับผิดชอบงานด้านธุรการ และทำหน้าที่เป็นเลขานุการของสภาเกษตรกรจังหวัด รวบรวม ศึกษา และวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวกับการดำเนินงานของสภาเกษตรกรจังหวัด ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรและองค์กรเกษตรกรได้ทราบถึงนโยบาย แผนพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัด และการดำเนินงานของสภาเกษตรกรจังหวัด จัดให้มีระบบฐานข้อมูล และการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ผลงานการวิจัย และองค์ความรู้เกี่ยวกับการผลิต ผลผลิต การแปรรูปผลิตภัณฑ์เกษตรกรรม รวมทั้งการตลาดทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ พระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นการวางรากฐานที่สำคัญของประเทศไทย และทำให้เกษตรกรผู้เป็นเสาหลักของประเทศ สามารถเข้าถึงระบบการบริหาร เข้าถึงโอกาสที่จะสามารถปรับเปลี่ยนข้อบทกฎหมายที่ล้าหลัง เพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดการสร้างรายได้ เกิดความเท่าเทียม และเกิดผลประโยชน์ต่อเกษตรกรรมไทย
และวันนี้ครับเกษตรกรไทยกว่า ยี่สิบ ล้านคนทั่วประเทศก็ได้รับการคุ้มครองและรักษาผลประโยชน์ทั้งในภาคการผลิต การแปรรูปและการตลาด นอกจากนี้ยังได้รับการส่งเสริมเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุด ที่สำคัญครับยังได้รับการส่งเสริมในลักษณะการรวมกลุ่มของเกษตรกรในรูปแบบของสภาเกษตรกร ซึ่งตรงนี้แหละครับจะช่วยส่งเสริมและสนับสนุนให้ภาคการเกษตรของไทยมีโอกาสเติบโตเข้มแข็งและมีความยั่งยืนตลอดไปครับ